สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีครับคนติดตามนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่องเบนซ์ซาวด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มื้อนี้มีสินค้าเข้ามาหันใหม่ๆเลยนะครับผม ตู้เทอร์โบนะครับหน้าโค้งนะครับย้ำว่าหน้าโค้งนะครับสภาพ 99% เลยนะครับ ตู้ชุดนี้นะครับ ผมตั้งราคาตู้เป่าใบละ 1,800 นะครับรับเองนะครับ ถ้ารับเองลดให้ใบละ100นะครับผมได้แค่นั้นนะครับเพราะสภาพนี่ โคตรเอี่ยมเลยนะครับ โคตรซ้ำมือหนึ่งอะครับเอาตรงๆนี่นะครับซ้ำมือหนึ่งนะครับ
พังลงไป ไม่เชื่อฉัน
เบื้องฟ้านะครับ
เวลาฉันเดินมันจะเป็น
หูน็อตยังใส่ได้เทียเดียวนะครับหูน็อต ถ้าพร้อมดอกนะครับ ผมขาย ใบละ 3,000 นะครับคู่นี้ 6,000 นะครับรับเองนะครับบ่ลดแล้วนะครับผม อันนี้ผมบ่ลดนะครับ ถ้าแยกนะครับถ้าแยกเนาะเอาตัวตู้ผมขายใบละ 1,800 นะครับตู้ นะครับผม ดอก ค่านี้เดิมๆนะครับผมมรกตนั่นแหละนะครับมรกตดอกเขียวเดิมๆนะครับ ผมพร้อมใส่ไห้เลยนะครับคู่นี้อยู่ 6,000 นะครับคู่นี้ รับเองนะครับผม เบื้องจากสภาพตู้แล้วก็จะรู้นะครับเดี๋ยว นี่นะครับดอกกับดอกเดิมๆนะครับตู้กับตู้ไม่ไหม้เดิมๆนะครับผม เบิ่งทุกมุมเบิ่ง นะครับ
เมื่อว่าสินั่นว่าสิบอกเบนว่าบ่ พอดีเลย
นะครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งฝาข้างในมันครับ หน้าเทศกาลนะครับผมพร้อมเปิดเลยนะครับคู่นี้ 6,000 นะครับพร้อมเปิด รับเองนะครับผมบ่ลดแล้วนะครับผมต่อให้พร้อมยังให้พร้อมนะครับเบิ่งครับสภาพครับ เบิ่งสภาพเลยนะครับ ผมสภาพครับเยี่ยมคัก นะครับผม ตู้นะครับ เบิ่งฟ้านะครับฟ้าก็โอ้ มีห้อยเลยฟ้า เบิ่งนะครับฟ้า เบิ่งตู้นี้ครับเบิ่งตู้นี้ เบิ่งตู้นี้เบิ่งให้เบิ่งตู้ครับ ตัวนี้เบิ่งตู้นี้ นะครับ
พิงกับลำโพงไว้ด้วย
นี่นะครับ เบิ่งครับสภาพงามเท่ากันเบิดเลยนะครับผม พร้อมใส่ดอกพร้อมดอกนะครับคู่นี้ 6,000 นะครับรับเองนะครับสินค้าเขามามือนี้นะครับ สินค้าเขามามือนี้เลยนะครับ พร้อมฟังเลยนะครับผม ท้าวตู้เป้าใบละ 1,800 นะครับ 1,800 เลย สภาพนี่ก็ซ้ำซื้อไม่ละครับ 99.9ครับ สภาพ นะครับผม นี่ หูจับนะครับ หูจับขอบเหล็กนะครับผม มา20 มิลแท้นะครับ หนาตะแกรงนะครับ หนาตะแกรงหกเหลี่ยมพร้อมนะครับนี่ เห็นมาอย่างดีนะครับผมหนาโค้งนะครับ เป็นเทอร์โบหนาโค้งนะครับผม ขนาด80 80 57นะครับเกือบซ้ำบีวีนะครับ ถ้าเป็น58นี่ของซ้ำบีวีสร้างน็อตเลยนะครับถ้าเป็น58นี่ บีวีสร้างน็อตนี่80 80 58นะครับบีวีสร้างน็อตนะครับผม โมเมน หนา56นะครับผม เบื้องสภาพนะครับผม ตู้เป้านะครับย้ำอีกทีหนึ่งตู้เป้าใบละ1,800นะครับ ใบละ1,800นะครับ พร้อมดอกคู่นี้6,000นะครับผม พร้อมดอกเลยนะครับพร้อมเอาไปเสียบใส่ดังตึมเลยนะครับต่อให้พร้อมอย่างเรียบร้อยนะครับผม คู่นี้นะครับเขาว่ามือนี้พร้อมนะครับผม ชุดนี้เลยนะครับดอกอ่ะ ดอกเป็นดอก มรกตนะครับนี่นะครับ 1,200 วัตต์วอย4นะครับวอย4นิ้วนะครับผม วอย4นิ้วดอกเดิมๆนะครับ ดอกเดิมนะครับ ดอกเดิมๆมากๆเลยครับหน้ากระสวยๆนะครับผมนี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้กับมรกตเหมือนกันนะครับผม
เออฉันจะซักอยู่
สวยๆเลยนะครับผม
ก็ไม่นั่นเลยมันยัง
ดอกเดิมๆทั้งสองนะครับผมจัดให้เลยครับครูนี่ นะครับผม ถ้าให้ผมส่งนะครับ <coughs> ถ้าให้ผมส่งภาคอีสาน ผมบอกเลยว่าแพงครับสองใบนี่ตก1,100นะครับพาส่งใบละ500เลยครับพร้อมดอกนะครับผมตู้เป้าใบละ400นะครับภาคอีสาน ผมบอกเลยนะครับส่งขนส่งธนาไมนะครับ ภาคอีสานนี่บอกกันลงจังสี่เลยนะครับ รับเองจะดีกว่านะครับเองรับเองดีกว่ามากๆเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มันสีเงานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเบนซ์ซาวด์ แอนด์ ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ช่วงนี้กับโควิดเขานะครับกับว่าค่อยมีงานก็ต้องหาของขายแบบนี้นะครับผม เพื่อสนใจช่วงนี้ก็โทรมาเลยนะครับผมโทรมาเลยนะครับโทรมาได้เลยครับเสียตะตู่เป้าหรือเอาตะดอกก็ได้นะครับผม เอาตะดอกดอกมี4ดอกนะครับ ดอกมี4 301ผมมี2ดอกนะ301ดอกซ่อมนะครับ แล้วก็ IMF มี คู่หนึ่งนะครับผม แต่ว่ามียังเขาไลนะครับ นะครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งรูปส่งอีกรอบหนึ่งครับ งามคัก งามคักงามคักครับ เบิ่งสภาพ งามคักงามคัก ทุกมุมไม่เหมือนทีตีเลย งามงามงามแกะปากตับตับตับนะครับ โอ้คูนี่คนก็สนใจหลายนะครับคูนี่15 นิ้วนะครับ ดอก ขายไปแล้วครับ มัดจำเลยถ้ามาเอา <laughs> อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนล่ำ ลายพิมพ์พิเศษสำหรับพี่แบงค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ